วันนี้ผมจะพามาล้างแผงคอยล์ร้อนกันนะครับ ของยี่ห้อ samsung นะครับ ดูสกปรกมากนะครับ ตรงแผงคอยล์ร้อนนะครับ ผมจะล้างด้านในออกไปด้านนอกนะครับ ที่ยึดพัดลมนะครับ ผมจะเอาพัดลมออกนะครับ ก็จะมี สกรูยึดอยู่ 4 ตัวนะครับ แล้วก็มีปลั๊กไฟนะครับ ต้องถอดปลั๊กออกเพื่อจะยกตัวนี้ออกนะครับ จะมี น็อตด้านหลังด้วยนะครับ สกรูด้านหลังอีก 2 ตัวนะครับ 2 ตัวต้องถอดออกเพื่อจะยก พัดลมออกนะครับ
ก็ถอดพัดลมออกแล้วนะครับ เดี๋ยวจะใช้น้ำแรงดันสูงนะครับ ในการฉีดนะครับ แล้วก็หาอะไรคลุมก่อนนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้คลุมนะ เดี๋ยวจะคลุมพลาสติกคลุม อุปกรณ์ เกี่ยวกับสายไฟนะครับ ผมกำลังจะล้างนะครับ ผมก็ใช้ถุงคลุมนะครับ ที่เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้านะ นี่ก็ถอดพัดลมออกแล้ว เดี๋ยวจะล้าง ยิงให้มันออกไปฝั่งนี้นะครับ ฝั่งด้านนอกนะ เราต้องยิงด้านในออกไปด้านนอก โอเคนะครับ ผมล้างจน น้ำตรงนี้นะครับ น้ำที่ออกมามันใสเลยนะครับ เราฉีด ด้านในนะครับ นี่นะครับ ผมก็อยู่สูงด้วยนะครับ ดูนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงแค่นี้นะครับขอบ